ครับมาพบกับ รายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเคสตัวอย่างที่ประชาชนมาปรึกษาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ เคสนี้นะครับ ต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยนะครับเจอประจำนะครับ เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับ การกู้ยืมเงินเนี่ยผมต้องอธิบายข้อกฎหมายก่อนนะครับ การกู้ยืมเงินเนี่ยกฎหมายเขียนว่าการกู้ยืมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป มีหนังสือและมีลายลักษณ์อักษรผู้ให้กู้และผู้กู้ยืมเงินนะครับ แต่เคสนี้นะครับชาวบ้าน เขาก็ไปยืมจาก เป็นบุคคลธรรมดาแล้วกันนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เขายืมอยู่ หนึ่งหมื่น บาท แต่ข้อเท็จจริงที่เขามาปรึกษาเนี่ย คนที่ให้เขายืมกลับกรอกตัวเลข สามหมื่น บาท นะครับ ซึ่งผมก็ถามว่าตอนที่ได้เซ็นเอกสารเนี่ยได้ดูไหม เขาก็บอกว่าดู แต่คนที่ให้ยืมเนี่ยก็บอกว่าเซ็นๆไป นะครับ โดยไม่ต้องกรอกตัวเลขไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก ด้วยความชาวบ้านนะครับ ด้วยความไม่มีความรู้ เขาก็ยินยอม ปรากฏว่าเคสนี้ ยืมจริงๆ หนึ่งหมื่น บาท แล้วจ่ายดอกเบี้ยไปก็ประมาณ สองหมื่น บาท แต่ตัวเลขที่เขากรอกลงจำนวน ห้าหมื่น บาท ซึ่งผมมองว่ามันเป็นการเอาเปรียบชาวบ้าน ผมก็เลยอยากจะเตือนทุกท่าน ประชาชนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ว่า ก่อนที่เราจะเซ็นเอกสารอะไร ไม่ว่าจะเป็นเอกสารราชการหรือเช่นสำเนากู้ยืมเงินในเคสตัวอย่างนี้ ท่านต้องให้เขาระบุ ทุกตัวอักษรก่อนที่ท่านจะเซ็นและอ่านดูทุกตัวอักษรก่อนที่จะลงลายมือชื่อ เพราะมิฉะนั้นถ้าคดีขึ้นสู่ศาล ท่านอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบก็ได้ หากท่านมีปัญหา เรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญากู้ยืมที่ผมกล่าวไปข้างต้นก็ดี ท่านสามารถ ปรึกษา ที่ปรึกษากฎหมาย หรือจะมาปรึกษาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์แต่ละจังหวัดตามที่ท่านสะดวก ได้เลยนะครับ